นี่ข้าวเก่าแต่เก่าปีเดียวมันจะมียางอยู่ ก็เลยเอามานี่ค่ะเอามาผสมกัน คือข้าวที่เก่า เก่าจัดก็จะออกสีเหลือง อีกข้างนี้สีหนึ่งเห็นไหมคะ อันนี้คือข้าวเก่า อันนี้ข้าวเก่า ปีเดียวหรือของปีที่แล้ว อันนี้จะถูกกว่า เห็นไหมคะ สีก็ต่างกันเนาะ เลยเอามาคลุกเคล้าผสมผสานกัน ถามว่าราคามันแพงกว่ากันไม่กี่ตังค์หรอกค่ะ ไม่กี่ตังค์ อีกข้างนี้สีหนึ่งเห็นไหมคะ อันนี้คือข้าวเก่า อันนี้ข้าวเก่า ปีเดียวหรือของปีที่แล้ว ได้แน่น แน่นแต่ไม่แข็ง แน่นแต่เวลาทอดมันก็จะฟูนะคะเพื่อนๆเอามาผสมคลุกเคล้ากันเข้าไป จะได้ประมาณนี้ มันไม่เบามากมันก็ไม่แตก มันก็จะมีการเกาะแล้วก็เวลาเรา อันนี้ก็อาจจะ เก่ากว่า อาจจะเป็น2 ปีนะ ความเหนียวของเขาก็จะลดลง หรือยางข้าวก็จะไม่ค่อยมี ทีนี้สวัสดีค่ะ นี่ข้าวเก่า แต่เก่าปีเดียวมันจะมียางอยู่ ก็เลยเอามา อันนี้ก็อาจจะ เก่ากว่า อาจจะเป็น2 ปีนะ ความเหนียวของเขาก็จะลดลง หรือยางข้าวก็จะไม่ค่อยมีกลับทำขนมนางเล็ดโดยเฉพาะค่ะ เอามาทำขนมนางเล็ดโดยเฉพาะค่ะ เอามานึ่งกินก็ไม่มีรสชาติอะไรกลับทำขนมนางเล็ดโดยเฉพาะค่ะ เอามาทำขนมนางเล็ดโดยเฉพาะค่ะ เอามานึ่งกินก็ไม่มีรสชาติอะไรก็จะมีความที่ แตกได้ง่ายนะคะเพื่อนๆแตกได้ง่าย แต่ถ้าไม่เอาค่ะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝได้หาเรื่องดีๆมาเสนอให้เพื่อนๆได้